หลวงพ่อพระสิงห์นะคะ ตอนนี้เราอยู่บึงกาฬค่ะ เราจะขึ้นไป เขาสามวาฬนะคะ เรามาหยุดพักตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อมาชม เขาบอกว่าตรงนี้จะเหมือนหัวสิงห์นะคะ เป็นหินที่มีรูปลักษณะคล้ายหัวสิงห์ เหมือนสิงห์นอนนะคะ เหมือนสิงห์ เห็นไหมคะ นี่คล้ายๆนะคะ หลวงพ่อพระสิงห์นะคะ จังหวัดบึงกาฬค่ะ เราจะขึ้นไปเขาสามวาฬค่ะ คันเบอร์สอง เรากำลังจะเดินขึ้นไปเขาสามวาฬนะคะ ใครๆมาก็มายืนถ่าย ถ่ายรูปก่อน สิรินธรวลีนะคะ เขาเขียนเป็นซุ้ม ซุ้มสิริวัณวลีหินสามวาฬค่ะ
ถ่ายหมู นี่ไงส้มถ่ายอยู่นี่ไงตัวเอง
อันนี้ก็เราก็จะเดินไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ร่มๆค่ะ อันนี้เป็นจุดแรกนะคะ เขาให้มาตรงนี้ก่อน
เข้ามาเลยหนูหนูเซลฟี่โอเค โอเค
อันนี้ถึงแล้วนะคะ หินสามวาฬ จุดแรกค่ะ จะมีน้องคนหนึ่งเขาวิ่งไปทางนู้นนะคะ เพื่อไปถ่ายรูป ถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
ไม่รู้ไม่มีโดน
หินสามวาฬนะคะ ส่วนลูกนู้นเนี่ยเราต้องเดินอ้อมไปอีกลูกหนึ่งนะคะ
พูดครับลูกอยู่
เขาพายา เดินไปดิ ไปเลย
ไปเลยครับไปเลย
กำลังถ่ายอยู่ เอาไปถ่ายที่หัวไปถ่ายที่หัววางไปถ่ายที่หัววางไปถ่ายที่หัวสวย เขามีนั่นไว้
ต้องไปนั่งหัววัน
อันนั้นถ่ายแล้วก็ดู อ่ะเอาเอาขึ้นนะขึ้นใช่ไหม อ่าเอาเว้แล้ว วางวางวางกระเป๋าไว้ เดี๋ยวจับยังไม่หมด อ่า เอาฝรั่งฝรั่ง
อ่า เดี๋ยวเราจะไปอีกลูกหนึ่งหิว ไปดูหินค่า หินสามวาน แต่เราจะไปแค่สองวาน วานที่สามนะคะ เขาไม่ได้ให้เข้านะคะ คือมันอันตราย ลูกเล็กนะคะ เป็นหินสามวานลูกเล็ก หินสามวานเขาเรียกว่าเป็นหินที่เขาเรียกหินพ่อหินแม่และหินลูก อันนี้เราข้ามมาอีกหินอีกลูกหนึ่งนะคะ
หมอลำเป็น นี่ใส่ อยู่อัน
อันนี้เราข้ามมาอีกลูกหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราไปหิน ลูกที่หนึ่งแล้ววานวานที่หนึ่งอันนี้วานที่สองเป็นหินนะคะ มีรูปลักษณะเหมือน สันหลังปลา สันหลังปลาปลาวาฬ ถึงแล้วนะคะ ลูกที่สอง
นี่ไงก้อนที่สามอยู่นี่
ใช่ค่ะแต่เป็นลูกเล็ก โอ้ลูกเล็กใช่
พอถ่ายรูปมันสนุกเลย
นี่เขาจะถ่ายฝั่งนู้นจะสวย เห็นไหมคะ
เดี๋ยวนี้เมย์ต้องมาอยู่ตรงแถวแถวตรงนี้เลย
ของเราไม่กี่ช็อตไม่กี่ช็อตแป๊บเดียว
ต้องอีกหน่อยนึงนะ จะได้เห็นหัวตรงนี้ด้วยเห็นหัวปลาวาฬด้วย เพราะว่าไม่กล้า ไม่กล้าปล่อยน้อง อยู่ด้วยกันยังแบบเออได้ช่วยกัน
มีลายด้วยอ่ะอาจารย์อาจารย์ยุทธ ตรงนี้มีลายด้วย
หินสามวาฬ แต่เราขึ้นมาได้สองวาฬนะคะ บอมไม่ชมพู ท้องฟ้าสวยมากเลยขึ้นมาสูงแล้วนะคะ คนก็ไปอยู่วาฬหินก้อนที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะเดินมาหินก้อนที่สองคือวาฬ เราก็จะไปถ่าย อันนี้วาฬหินลูกที่สองนะคะ เขาก็จะไปนิยมคือไปถ่าย สุดเลยนะคะ สุดปลายหิน มีคนไปยืนอยู่สองคนเราก็จะถ่ายค่ะ เราอยู่ที่ไหนคะนี่ เราอยู่จังหวัดอะไร
บึงกาฬครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่บึงกาฬ ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
ตรงนี้
สามวาน หินสามวาน
สามวาน
แต่เขาจะให้มาได้เที่ยวแค่สองสองภูเขาคือหินสองลูกเท่านั้นนะคะ ลูกที่สามเนี่ยจะอันตรายแล้วเข้าไม่ได้นะคะ แม่น้ำนะแม่น้ำอะไรน้ำโขงมั้งเธอ
อืม
น้ำแม่น้ำโขงนะ เขาสามวานนะคะ จังหวัดบึงกาฬค่ะ อันนี้เราอยู่วานลูกที่สองนะคะ ข้างล่างก็มีการทำเกษตรค่ะ ตรงนู้นนะคะน่าจะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ยังไม่ชัด เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เห็นไหมคะ มีแม่น้ำโขงอยู่ตรงนู้นนะคะ ชัดไหม นี่แม่น้ำโขงนะคะ จะเห็นแม่น้ำโขง ก็มีโดรนนะคะ ใครเล่นโดรนก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ อันนู้นเขาลูกลูกลูกที่หนึ่งนะคะ วานลูกที่หนึ่งเราอยู่วานลูกที่สอง ก็แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็จะไปกลับกันแล้ว
พอแล้วพอแล้ว นี่ มาหน้ามาหน้า บอกมาหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเขา เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าไหนเนี่ยท่าไหนก็ท่านั้นแหละ ไม่สวยอย่างนี้
เขาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ ถ่ายโดรนแต่ถ้าเราโดรนเองเราต้องไปขออนุญาตเขานะคะ แต่นี่เขาจ้าง จ้างเจ้าหน้าที่นะคะ ของอุทยาน ถึงเล่นโดรนได้นะคะ เขาถ่ายทำให้นะคะ ถ่ายทำเป็นภาพ เป็นภาพสวย
เดินไปถึงโดนแล้วคนที่สองค่อยเดินตามไปนะ เดินไปอยู่ที่โดนนะครับแล้วก็เราค่อยออกรวมกัน
ดูวานลูกที่สามนะคะ อันนี้คือลูกที่สาม เห็นไหมคะ เราถามเจ้าหน้าที่บอกเมื่อก่อนนะค่อนข้างมาลำบาก เดี๋ยวนี้มาสบายแล้วค่ะ คนที่สนใจมาก็ ก็อาจจะขับรถมา มากับเพื่อนๆนะคะ สามารถเอารถมาจอดที่นี่ได้ คันละห้าร้อยบาทค่ะ นั่งได้สิบคนนะคะ ก็อาจจะแชร์กันออก หรือเหมาก็ห้าร้อยบาทนะคะ แค่ห้าร้อยบาทก็ขึ้นมาลงตอนไหนก็ได้นะคะ ตั้งแต่ตีห้ายันถึงห้าโมงเย็นนะคะที่นี่ ที่นี่ที่พักเยอะนะคะ เขาบอกมีที่พักหลากหลายนะคะ อันนี้เราก็เข้า มาตรงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นป่าเขาตัดให้เป็นทางนะคะ มีทางลงมาจากวานนะคะ ตรงนั้นจะเป็นวานลูกนะคะ เป็นลูกเขาบอกว่าเป็นลูกเป็นหิน หินเล็กลงมานะคะ สามวานที่เราไปนี่คือเป็นหินพ่อและหินแม่ แล้วก็หินลูกจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดิน เดินกลับมานะคะ อันนี้คือทางออกก็จะมีคนเริ่มออกมาแล้วค่ะ
สามวานค่ะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกแล้ว เราเจอลุงฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ใจดีมากถ่ายรูปให้เราด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นนะ มาท่องเที่ยวแกเหนื่อยค่ะ แกนั่งรอ รอ รอเพื่อนค่ะ เราก็ถ่ายรูปอยู่ แกก็เลยบอกเดี๋ยวถ่ายให้ไหม ใจดีมากเลยค่ะ เราก็จะออกแล้วค่ะ เราถือว่าเรามาครบแล้ว เราก็เคยคิดว่าจะมาเองนะคะ แต่ตอนนี้มาสะดวกแล้วค่ะ เมื่อก่อนต้องขับรถขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนี้เขาสร้างถนนขับรถ ก็กระจายรายได้ให้กับชุมชนนะคะ คันละห้าร้อยบาทค่ะ ตั้งแต่ตีห้าจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ จะอยู่กี่โมงก็ได้นะคะ มีจุดที่ให้เราขึ้นมาเนี่ย มีได้ถึงสามจุดนะ เขาว่ากันอย่างเพราะว่านะคะ ทัวร์ ทัวร์ก็บอกว่าเมื่อกี้เราก็ไปไหว้ที่ภูสิงห์แล้ว รูปลักษณะหินจะเหมือนตัวสิงห์นอนนะคะ ภูเขาเลยนะคะ เป็นภูเขาหิน เป็นภูเขาหินสีแดงๆนะคะ ที่เราถ่ายให้ดู เหมือนสิงห์หมอบอะค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูป พระสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกก่อนนะคะ
ที่ไปจังหวัดน่าน สี่คนเลยนี่ไงก็ถ่ายให้
ประตูภูสิงห์นะคะ
อ้าวน้องเขา เอานวดไปแทรกเขาทำไม
รออยู่
ให้น้องน้อยอ่ะเด็กน้อยอ่ะเข้าไปก่อนเด็กน้อย
อ่าหนึ่งสองอะไรละค้างไว้นะครับ
นี่ประตูภูสิงห์นะคะเป็นหินสองก้อนเป็นภูเขาสองลูกนะคะ
ได้ครับ
แล้วมีช่องว่างระหว่างกลางนะคะใครๆก็นิยมจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะที่จังหวัด
เพราะว่ามันมันติด
เห็นไหมคะสวยค่ะ
โอเคครับอ่านี่นะครับ
ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่า ประตูภูสิงห์นะคะ การที่จะมาเที่ยวที่ สามวานนะคะ ก็จะมาอยู่ในที่จังหวัดบึงกาฬการที่มาเที่ยวที่นี่ สวยนะคะมาคุ้มค่ะ คือจุดที่หนึ่งถ้าคุณเอารถมาก็จะมาจอดรถนะคะข้างล่าง เปิดตั้งแต่ตีห้า จนถึงห้าโมงเย็นนะคะอันนี้นักท่องเที่ยวเขาก็จะมากันแล้วก็เอารถมาจอดจะมีจุดสามจุดนะคะ การมาเที่ยวบึงกาฬนะคะ สามวานก็จุดที่หนึ่งถ้าคุณเหมารถข้างล่างเนี่ยคันละห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนั่งได้สิบคนก็มีสามจุดที่คุณจะได้เที่ยวนะคะจุดที่หนึ่งคือไปไหว้พระตรงวัด พระสิงห์ค่ะพระสิงห์นะคะจะเป็นรูปลักษณะหินที่เหมือนกับ เสือหมอบหรือสิงห์หมอบนะคะตรงนั้นเป็นจุดที่หนึ่งจุดที่สองก็เป็น เขาเรียกว่าสามวานแต่เราเดินได้สองภูเขาคือวานพ่อและวานแม่อันนั้นจุดที่สองแล้วก็จุดที่สามเนี่ยคือตรงนี้นะคะเขาเรียกประตูภูสิงห์นะคะ ใครๆก็นิยมจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้
อาจารย์ครับ
เออถ่ายถ่ายถ่ายให้น้องหน่อย
ประตูภูสิงห์นะคะการท่องเที่ยวตรงนี้เป็นจุดที่สามแล้วนะคะที่เราจะมาท่องเที่ยวตรงนี้แล้วก็จบทริปนะคะห้าร้อยบาทนะคะถือว่าคุ้มมาก เขาเรียกประตูภูสิงห์นะคะ ภูเขาสองลูกมาอยู่ระหว่างตรงกลางนะคะนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายตรงนี้ ตรงนี้ก็เรียกว่าป่านันทนากรนะคะหินสามวานค่ะ ทางขึ้นที่จะขึ้นไปหินสามวานที่จะขึ้นไปชมนะคะ